คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้เป็นการแชร์ความรู้เทคนิคและดูเพื่อบันเทิงเท่านั้น ใครโลกสวยใส่นวมเดินเข้ามาพร้อมเสิร์ฟความเจ็บตัว ห้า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 
สวัสดีครับ อยู่กับผม intharatfight นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Newfriendssparring ครั้งที่สามนะครับขวามือชื่ออะไรครับ
ดีสอปีเจริญครับ
ชื่ออะไรนะครับพี่
ดีสอปีเจริญครับ
มาจากที่ไหนครับ
ดอนเมืองครับ
ดอนเมืองนะครับ ซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ชื่อบอยครับ
มาจากที่ไหนครับ
วัดรังสิตครับ
มีอะไรจะบอกผู้ชมไหมครับ
เจอกันหลังชกครับ
เดี๋ยวเจอกันนะโอเค มีอะไรจะบอกผู้ชมไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเบาให้ผมครับ
ไม่ต้องเบาให้ผม เอาเอาใหม่พูดพูดพูดใหม่เอาพูดช้าๆ
ไม่ไม่ต้องเบาไม่ต้องเบาครับ
ไม่ต้องเบาอ๋อโอเค เติมมาเติมมาหรือเปล่าครับ
ครับ
ครับครับโอเค เติมมาครับ มีเวลาสามนาทีนะครับหนึ่งยกทำให้เต็มที่นะครับ จบเกมมิตรภาพเป็นเพื่อนกันนะครับผม สามคนใช่ไหม เวลา ไป
เริ่มครับเริ่ม เอามือได้เต็มที่เลย
เป็นว่ะเป็นว่ะ ไป พยายามอย่าออกนอกพื้นที่นะครับ ไป
มาประบัดเว้ย
ไหวครับไหว เจริญ เจริญ
ระวังระวังระวังเข้าไปเข้าไปเข้าไป ต้อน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  ระวังศอกลูกระวังศอกระวังศอกโอเคโอเค โอเคครับผมไม่เป็นไร
หน้าตาไม่มีอาการเลย หน้าเดียวเลย
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม ยิ้มดิยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไป
สามสิบวิสุดท้าย
เดียว
เดินเลย
ที่สุดท้ายครับเดินได้เดินครับ เยี่ยม
ตอนอยู่กับ
ดี
โยนะ
ไปขวา
ต่อไปต้องมาทำใกล้จะไปแล้ว
โอ้โห
โหทุกคนเลย
ยิ้มยิ้มเลย
หน้าเราแก้ใหม่ อ่ะเป็นไงบ้างครับความรู้สึกเกมพี่วันนี้
ครั้งแรกก็โดนนักมวยเลยครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
หน้าตาเราตื่นเต้นบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวเราได้อาการหน่อยได้ไหมเนี่ย นิ่งเลย
จบเกมแล้วขออยู่ในมิตรภาพแข็งแรงครับ
เพื่อนใครพี่น้องใครส่งเสียง